สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องไปหาเลาะอีกครั้งหนึ่งครับ กับไปหาเลาะคลิปนี้นะครับ ผมมีโอกาสนะครับที่จะเดินทางไปที่จังหวัดหนองคายแล้วก็จังหวัดบึงกาฬนะไปทำธุระ ก็เลยนะครับจะถือโอกาสนี้ขอบันทึกภาพแล้วก็เรื่องการเดินทางและแวะวัดสวยๆมาฝาก FC ช่องไปหาเลาะ ไปครับไปหาเลาะครับ
ตรงนี้คือศาลากลางหลังเก่าของจังหวัดหนองคายนะครับเนี่ย แล้วมีอนุสาวรีย์อยู่ตรงนั้นนะเขาเรียกอนุสาวรีย์ป่าห่อนะครับ ตรงนี้เขาเตรียมถุงทรายไว้นะครับ เผื่อเวลาน้ำมันขึ้นหนักๆเนี่ยรถเครนตักทรายไว้ น้ำโขงช่วงนี้เป็นหน้าน้ำโขงหน้าน้ำโขงขึ้นนะครับ เราเดินไปดูหน่อย ตรงนี้ก็คือฝั่งน้ำโขงนะครับ หน้าวัดมีชัยนะตรงนู้นนะครับเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวของจังหวัดหนองคายที่ รถวิ่งข้ามไปข้ามมาโน่นนะครับ ดูน้ำขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ ทางโน้นเป็นฝั่ง เวียงจันทร์นะครับ อรุณสวัสดิ์นะครับตอนเช้าแล้วนะครับวันนี้ผมยังอยู่ที่ จังหวัดหนองคายนะครับตอนนี้กำลังเดินทางเข้าตัวเมืองนะครับ เมื่อคืนนี้นอน รีสอร์ทนอกตัวเมืองนะครับ ก็โอเคครับอากาศดี วันนี้นะครับผมจะเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมวัดสวยๆของจังหวัดหนองคายแล้วก็เป็นที่เคารพศรัทธา เป็นหลวงพ่อใหญ่ของจังหวัดนี้เลยนะครับนั่นก็คือวัดหลวงพ่อพระใสนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมวัดสวยวัดนี้ครับผม
ครับแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับที่นี่ก็คือวัดโพชัยนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ มีหลวงพ่อใหญ่นะครับหลวงพ่อพระใส ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธามากครับของชาวจังหวัดหนองคายและจังหวัดข้างเคียงนะครับ ตรงนี้เขาจะมีที่บูชาดอกไม้เพื่อไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ให้ กราบไหว้อยู่ศาลาด้านข้างของโบสถ์นะครับเพราะว่าตรงนี้เขาจะอนุญาตให้จุดธูปจุดเทียนได้นะครับแต่ส่วนข้างในโบสถ์ก็ไม่ได้อนุญาตให้จุดนะครับ เราก็กราบไหว้ข้างนอกนี่ก่อนแล้วค่อยเดินขึ้นไปข้างบนได้เลยครับ ตามประวัตินะครับคร่าวๆก็คือวัดโพชัยนะครับสร้างมาตั้งแต่สมัยปีพ.ศ. 2360 นะครับ ชื่อเดิมวัดนี้นะครับก็คือวัดผีผิว ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นวัดโพชัยก็เนื่องมาจากว่าภายในวัดนะครับมีต้นโพที่ใหญ่มากและเชื่อกันว่าเป็นต้นโพมหามงคลและเป็นไม้มงคล ก็เลยเปลี่ยนชื่อตามเป็นวัดโพชัยนะครับ แล้วก็ส่วนพระเสริมพระสุขพระใสเป็นพระใสนะครับที่ประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่ในอุโบสถนี้ก็คือพระใส เดิมนะครับเป็นพระที่ถูกสร้างโดยพระราชธิดาของกษัตริย์แห่งล้านช้างสามพระองค์นะครับก็คือ สุขเสริมใสนะครับ ซึ่งปรารถนาที่จะสร้างพระประจำองค์ขึ้นนะครับ เมื่อสร้างเสร็จนะครับ มีปาฏิหาริย์ก็คือว่าในขั้นตอนการหล่อพระนะครับใช้เวลาสูบเผาเตาหลอมอยู่ถึง7วัน7คืนก็ยังทองก็ไม่หลอมละลายนะครับ จนมีวันหนึ่งที่กำลัง เผาทองอยู่นั้นแล้วก็ช่วงเพลพอดีพระเณรก็ไปฉันเพลกันหมด แล้วปรากฏว่ามีชีปะขาวมาสูบ เตาแทนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำให้ทองหลอมละลายนะครับ ก็พอกลับลงมาจากสันเพลจะมา สูบเตาเพื่อหลอมทองต่อก็ปรากฏว่าไม่เห็นชีปะขาวแม้แต่คนเดียวนะครับ จึงเป็นการเททองลงเบ้าเรียบร้อยนะครับ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่3นะครับท่านได้ ทำแพนะครับล่องเอาพระเสริมพระสุขพระใสออกมาจาก ประเทศลาวนะครับโดยผ่านลำน้ำงึมนะครับถึงจะข้ามแม่น้ำโขงแต่พอมาถึงบริเวณปากน้ำงึมนะครับ ซึ่งตรงกับบ้านหนองกุ้ง ปัจจุบันก็คืออำเภอโพนพิสัยนะครับได้เกิดพายุใหญ่กระหน่ำเข้า ทำให้แพที่ประดิษฐานองค์พระศุกร์แตกนะครับแล้วก็พระศุกร์จมลงสู่แม่น้ำโขงนะครับตรงบริเวณนั้นเขาก็เรียกว่าเวิร์นแท่นหรือเวิร์นพระศุกร์นะครับ เวิร์นแปลว่าบริเวณกว้างๆนะครับของน้ำนะครับ ก็ จากนั้นก็ได้อัญเชิญพระเสริม กับพระใสนะครับได้มาที่จังหวัดหนองคายต่อนะครับตอนประมาณสมัยรัชกาลที่4นะครับ ท่านก็จะได้อัญเชิญพระใสไปยังพระนครนะครับแต่ปรากฏว่า เวลาเอาเกวียนนะครับมาใส่พระใสไปพอถึงหน้าวัดโพชัยเกวียนเกิดหักนะครับ พอซ่อมเกวียนแล้วเกวียนก็หักอีก พอซ่อมเกวียนเสร็จ วัวที่ลากเกวียนก็ไม่ยอมเดินนะครับสุดท้ายนะครับก็จึงได้ทำพิธีอัญเชิญบวงสรวงนะครับเพื่อให้ท่านมาประดิษฐานที่วัดโพชัยจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ และที่นี่เขาจะมีเทศกาลสำคัญในช่วงสงกรานต์นะครับก็คืองานอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยลงจากอุโบสถเพื่อแห่รอบเมืองหนองคายให้ประชาชนได้สรงน้ำช่วงประมาณวันที่ 13 ถึงวันที่ 18 เมษายนของทุกปีนะครับถือว่าเป็นงานใหญ่ของจังหวัดหนองคายเลยทีเดียวครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังเดินทางออกจากตัวจังหวัดหนองคายนะครับผมจะมุ่งหน้าไปทำธุระ ที่อำเภอบ้านผือนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเจอวัดสวยๆในระหว่างการเดินทางครับเดี๋ยวผมจะแวะเก็บภาพมาฝาก
ขับรถนะครับเดินทางผ่านมาพอดีเห็นวัดสวยๆนะครับก็เลย แวะลงมาชมครับที่นี่โอ้ปั้นพญานาคสวยงามมากครับสอง วัดปราสาทนะครับ ดูโบสถ์นะครับอุโบสถก็สวย เนี่ยมีองค์พญานาคก็กำลังสร้างนะครับนะ องค์พญานาคนี่ก็สวยเหมือนกัน นะครับ โอ้โบสถ์นี่สวยงามนะครับ สูงใหญ่นะครับสูงมาก ทรงอุโบสถแบบ ศิลปะทางภาคกลาง มีลูกนิมิต มีใบสีมานะครับ ขออนุญาตขึ้นไปดูสักหน่อย โอ้ อันนั้นเป็นอุโบสถหลังเก่าครับ โอ้ พระองค์ประธานข้างในนี่สวยงามเลยครับ ดูข้างบนนะโอ้ ขออนุญาตกราบพระก่อนเนาะ โอ้ดูเพดานข้างบนครับเป็นเพดานทำจากไม้สวยงามเลยครับ แล้วด้านข้างประมาณเนี่ยเขาก็ทำ สวยนะครับถือว่าสวยเป็นอีกแบบนึง สุดขนาดใหญ่ครับ ประตูนี่เป็นประตูกระจกนะครับ ส่องทะลุเข้าไปข้างใน โบสถ์ถึงกลางวันก็ไม่มืดนะครับเพราะมีแสงสว่าง นั่นเป็นโบสถ์เก่า เป็นอุโบสถหลังเก่านะครับ ใกล้ๆกับหลังใหม่นะอันนี้หลังเก่า นี่น่าจะเป็น ศาลานะครับศาลาที่เขา นั่นมีนะไม่ออกอยู่นู่น 3-4 คนได้ยินเสียงล้างจานล้างช้อน น่าจะเพิ่งเพลเสร็จแล้วมั้ง ถวายภัตตาหารพระตอนเพลน่าจะเพิ่งเสร็จนะครับ เพราะตอนนี้ก็ กี่โมงแล้ว เที่ยงพอดี เนี่ยเสียงเนี่ยออกโน่นนะ อันนี้เป็นหอกองหอระฆังนะครับ เก่าแก่เหมือนกันนะเนี่ย พอดีผมขับรถผ่านพอดีเลยนะก็มองเข้ามาเห็นเลยจอดแวะ ไม่รู้นะครับว่ามีวัดที่มีอุโบสถสวยๆแบบนี้ที่อยู่บริเวณนี้นะ มีต้นโพร่มรื่นนะครับอันนี้เป็น ศาลาการเปรียญหรือเปล่าน่าจะใช่เนาะ หลังใหญ่เหมือนกัน โอ้ สีนี้สวยงามนะครับดูทรงสี หลังคาออกเป็นสีน้ำเงินออกม่วงเงินปนม่วงครับ แล้วก็ มีพญานาคเป็นสีโทนเดียวกันสีฟ้าสี นะ เป็นองค์บันไดที่ทางขึ้น สวยงามดีครับสวยงามดีเลย ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อ เราจะไปวัดไหนยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีผมอาศัยติดรถเข้ามานะ เข้ามาทำงานก็มากับเขาแล้วก็ พอผ่านเจออะไรสวยๆผมก็แวะ ทำด้วย ไปครับเดี๋ยวก็ไปหาเลาะไปเรื่อยเลยเรา นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณ สำหรับคนที่มากราบไหว้
ตอนนี้ผมเดินทางออกจากจังหวัดหนองคายครับผ่านพลพิสัยมา ตั้งใจว่าเย็นนี้จะไปนอนที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ แล้วก็จะพาไปชมวัดสวยๆ
ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอปากคาดของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ผมจะไปที่จังหวัดบึงกาฬแต่ว่าพอดีผมผ่านมาทางนี้ นึกขึ้นได้ว่าที่ปากคาดนี่นะครับ มีวัดสวยอยู่ 2-3 วัดนะครับ เราจำได้ว่าผมเคยมาวัดหนึ่งนานมากแล้วตั้งแต่สมัย โอ้หลายสิบปีเลยวัดนี้คือวัดถ้ำศรีทนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมวัดนี้เนาะไหนๆได้ผ่านมาแล้ว คือกันแหละ ลงมาถึงที่นี่ก็5 โมงกว่าจะ6 โมงแล้วเย็นนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ยังพอมีแสงถ่ายได้อยู่ก็เดี๋ยวแวะ ดูวัดนี้นิดนึงครับ
นี่เป็นไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่เนาะใหญ่มากเลย <laughs> มาดูข้างในนี้นะครับข้างในนี้ก็เป็น หินนะครับเป็นเหมือน เชิงถ้ำนะแล้วก็มี
พระปรางไสยญาตินะครับ นี่ครับโอ้เก่าแก่ นี่โปงโบราณนะคุณดูใหญ่มากเลยท่อนสูงต้นเลยนะครับผมโอ้ไม่มิดนี่ใหญ่มากเลยครับ นี่เขาเรียกโปงโบราณ ใหญ่มากครับใหญ่มากจริง นั่นเป็นศาลาใหญ่นะครับ ศาลาใหญ่ ผมไม่ได้เข้ามานานมากแต่ก่อนเป็นวัดแบบ ประมาณสัก30 กว่าปีที่ผมไม่เคยเข้ามาวัดนี้เลยนะ มีแต่ขับรถผ่านตลอดเลยวัดนี้จะ มีก้อนหินดินดานแบบนี้นะคล้ายๆกันนะครับกับวัดอาหงศิลาวาส แต่ว่าวัดอาหงศิลาวาสนี่ จะอยู่ริมน้ำโขงนะครับ ส่วนวัด ถ้ำศรีทนนี่ ก็ จะอยู่ บนเนินเขานะครับประมาณนี้นะครับแต่ก็มีหินก้อนใหญ่ๆแบบนี้เหมือนกันเลย ศรีทนมโนรานี่มีมโนรามีพระองค์ใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูทีละ โอ้นั่นเป็น นู่นนะครับเจดีย์ด้านบนนั่น ทางขึ้นเจดีย์แล้วก็ อันนี้เหมือน เป็นเจดีย์ที่ทำจากไหนะ เจดีย์ทำจากไหโอ้สวยงามอีกแบบนึงนะครับ เป็นไหเป็นโอ่งฮะ ใช้โอ่งครับมาต่อกันเป็นโอ่งเจดีย์เลย นี่ นะฮะเป็นโอ่ง ปั้นไปข้างบนโน่นเลย เพราะฉะนั้นเจดีย์สูงๆเราจะเห็น จากด้านนอกริมถนนใหญ่นะครับเราจะเห็นตรงนั้นมา เดี๋ยวพาเดินชมข้างในต่อ วันนี้พระองค์ใหญ่นะครับโอ้โดนแสงตอนเย็นมีแสงแดดส่องเปล่งประกายสีทองสวยงามมากเลยนะครับ นี่ก็คือ พระ โตโคตมะนะครับ องค์ใหญ่พอสมควรเลยครับ สวยงามมากครับ แล้วตรงนี้ก็ โอ้เขาทำตรงกลางนี่เป็นถ้ำด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะมีตรงไหนสักที่หนึ่งที่ว่า เป็นนิทานเรื่องเล่าว่าสีทนผ่าก้อนหินออกเป็นสองก้อนครับแบ่งเป็นสอง อัน ตรงนี้คือรอยพระพุทธบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมรอยพระพุทธบาทหน่อยเนาะ นี่นะครับรอยพระพุทธบาท ภายในนะครับ เป็นงานจิตรกรรมฝาผนัง สวยงาม มองตรงปลา อัลลิเกเตอร์ มีหรือเปล่าครับ เห็นไหม น่าจะไม่มีแล้วมั้งน่าจะเอาออกแล้วผมว่า ดูตรงนี้เป็นเหมือนถ้ำนะครับเขาทำเป็น รอยต่อระหว่างอัน โอ้เป็นถ้ำเลยครับ โอ้นี่เป็นถ้ำฤาษีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโอ้เป็นเนินหินแล้วเป็นด้านข้างศาลาวัดนะครับ นี่เป็นถ้ำฤาษี ด้านบนนะครับ นี่นะ เราเดินขึ้นไปนะครับตามทางขึ้นนี่เลย ก็ ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ โอ้ตรงนู้นจะมองเห็น สังกระจายนะครับ โอ้บันไดตรงนี้ค่อนข้างชัน หอกองนะครับ มีจุดสูงสุดดีนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปข้างบน <coughs> จะมองเห็น ทิวทัศน์นะครับ โอ้มองเห็นทิวทัศน์สวยนะครับ <coughs> เห็นนะ โน่นน้ำโขงแล้ว เห็นน้ำโขง เป็นทางยาวเลย บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ตะวันกำลังจะตกดิน ลมเย็นดีมากเลยครับลมข้างบนเนี่ย เห็น วิวสวยนะครับภาพสวยมาก มุมนี้ก็เห็นน้ำโขงครับที่โค้งเข้ามาแล้วก็เว้าไปทางโน้น สวยมากครับ รูปสวยๆอยู่ตรงนี้เอง ข้างบนนี้ก็เป็น พระพุทธชินราชนะครับเดี๋ยวผมมากราบพระสักหน่อย ด้านบนนี้ ข้างในเป็นวาดรูปนางฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ นี่ก็เป็นจุดชมวิวครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว นะ เห็นตัวปากคาดทั้งเมืองเลยนะครับอำเภอปากคาด ครับ โอ้โห ตะวันตกดินครับตอนนี้ สวยเลยครับสวยเลย ไปแล้วครับเดี๋ยวผมพาลงละ เพราะว่าค่อนข้างจะเย็นละตอนนี้กี่โมงแล้วนะ นาฬิกาหน่อย 6:30 เข้าไปแล้วนะครับ 6:38 น.ค่อนข้างที่จะเย็นละเดี๋ยวเราลงแล้วก็ ไปต่อครับเข้าตัวจังหวัดบึงกาฬต่อ บันไดค่อนข้างชันเลยนะครับเนี่ยนะ ค่อนข้างที่จะชันต้องใช้ความระมัดระวังสักนิดหนึ่ง แต่ก็ ขึ้นได้นะครับไม่เหนื่อยไม่อะไรเพราะว่า ขั้นไม่เยอะ บันไดอยู่นี่ขั้นไม่ค่อยเยอะมากขึ้นได้สบาย แต่จะชันสักหน่อย
และตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาถึงตัว จังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็รู้มาว่าที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยเขามีตลาดตอนเย็นๆนะครับริมแม่น้ำโขงนะเหมือนถนนคนเดินนะครับ ก็พอดีเลยมาเดินหาของกินนะครับก่อนจะเข้าไปที่พัก นี่ครับ พวกของกินของขายของใช้เยอะเลยนะครับเขาขายกันเยอะเลยผู้คนก็เดินเยอะดีอยู่นะครับ ใครผ่านมาทางจังหวัดบึงกาฬก็ลองมาแวะเดินนะครับถนนคนเดินของจังหวัดบึงกาฬริมน้ำโขงเลยครับ สำหรับไปหาเลาะคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตจบลงตรงนี้เนาะ สำหรับการเดินทางของวันนี้ทั้งวันนะครับโอ้ลุยไปหลายจังหวัดเลยบึงกาฬ บ้านผือ แล้วก็หนองคายนะครับสุดท้ายก็มาพักที่บึงกาฬเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะเดินทางไป พาไปชมวัดสวยๆของจังหวัดบึงกาฬอีกวัด2วัดนะครับมีอยู่เป็นวัดสวยๆอยู่ริมน้ำโขง สำหรับไปหาเลาะคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตจบลงตรงนี้เลยขอบคุณมากครับขอบคุณ FC นะครับที่ ติดตามรับชมฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ